ทำให้หลับลึกสบายมากขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้น ผมเป็นคนแบบว่าปากแพ้ง่าย
ครับ
ไม่แสบปาก
ว้าว
เป็นสูตรที่อ่อนโยนต่อทุกคนฮะ และที่สำคัญกว่านั้น อยากกินแต่กินไม่ได้ เพราะมันหอม
อย่านะ
อยากดื่มแล้วกึ๊บไปเลยฮะ
ห้ามพูดคำนี้นะไม่งั้นดอมเขากินจริงๆกันนะไม่ได้
มันต้องมีสักวันที่แบบว่าเข้าคอไปแล้วอุ้ยรสชาติดีแต่ไม่ได้นะฮะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะห้ามนะห้ามนะแต่จริงๆมันไม่มีผลเสียเพราะว่าเขาได้ทำการวิจัยอะไรว่าเราว่าสามารถลงคอได้แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่จำกัดนะโอเคนะตามนั้นเข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะน้องอ่ะ
ห้ามนะฮะห้ามนะฮะ ใช่ แต่มันหอมมากพี่อาร์ตมันหอมมาก
ก็จริงๆแล้วเขามีสูตรเยอะมากเป็นสิบสิบสูตรเลย แล้วก็สีแต่ละสีคือน่ารักมากๆ แต่ผมอะตอนนี้ชอบสูตร natural care ครับเป็น
ว้าว
สีเขียวอ่อน
อือฮึ
จะเป็นความแบบสารสกัดจากธรรมชาติเยอะมากๆ แล้วก็ชอบที่ กลิ่นหอมแล้วก็ไม่แสบปาก อันนี้คือเป็นจุดเด่นของ
ครับ
MONDAHMIN เลยครับ รู้สึกว่าเราได้มีสุขภาพปากที่ดี แล้วก็มีปากที่หอมแล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราใช้ไม่แสบปาก
อืม
อันเนี้ยชอบมากๆเลย
ใช่ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเป็นเหมือนกัน ถ้าปากไม่สะอาดนอนไม่ได้ซื้อ MONDAHMIN ไปบ้วนก่อนนอนสะอาดแล้วนอนหลับ อยู่ใกล้ๆกันพูดกันเฮ้ยหอมว่ะนะ และปีนี้อยากให้ spoil หน่อยผมเชื่อว่าหลายคนมาซื้อ MONDAHMIN อยากไปร่วมกิจกรรมกับสองคนนี้ปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรพิเศษบ้าง
นั่นสิมีกิจกรรมอะไรเหรอ อยากไปประเทศญี่ปุ่นอีกเหมือนกันนะฮะ
อยากไปไหม
อยาก
ไม่ผมไม่อยากไปไหม อยากไปด้วย
พี่อาร์ตอยากไปไหมฮะ
<laughs> อยากไปด้วย
ก็เดี๋ยวรอติดตามจากทาง MONDAHMIN นะครับผมน่าจะมีกิจกรรม
ครับ
exclusive จากทางห้างชั้นนำอยู่เรื่อยๆฮะตลอดทั้งปีนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่อยากไปญี่ปุ่นครับ
อย่าง ความลับ ความลับ มีไหมฮะ
อยากไป
spoil หน่อย spoil หน่อย
อยากไปญี่ปุ่นอีกอะครับ อยากไปญี่ปุ่นอีกจังเลยครับ
อยากไปไหมอยากไปไหม อยากไปไหม อยากไปไหมฮะอยากไปกับสองคนนี้ไหม
ว่า
อยาก
อ้อนเลยมันเป็นคลิป
นี่คน ที่พาเราไป ขอบคุณมากฮะที่พาไปญี่ปุ่นแล้วก็พาไปญี่ปุ่นนะครับผม
คุณลูกค้านะคะ <laughs> ก็หวังว่า
สนุกมาก
ปีนี้เราจะได้มีกิจกรรมอะไรแบบว่าได้ทำร่วมกันอีกระหว่าง ZeeNuNew กับ
ฮะ
MONDAHMIN ด้วย แล้วก็กับแฟนๆทุกคนด้วยครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยทุกคนต้อง add ไลน์ Earth ไว้ก่อนครับ ใช่ add ไว้แล้วก็สมัครสมาชิกไว้ก่อนเลย เพราะว่าระหว่างนี้เนี่ยเขาก็จะมีของรางวัลให้ลุ้นรับอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อ่ะ น้องบอกขนาดนี้แล้วเดี๋ยวใบให้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมบอกลายแทงให้นะฟังกันดีๆนะจ๊ะฟังกันดีๆนะเขาบอกว่า add ไลน์นะที่บอกนะครับ add ไลน์ด้านนี้นะฮะสำหรับท่านที่อยู่ในงานวันนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าให้กดเพื่อ ใครมีมือถือในมือมั่ง add ID กันเลยนะ add นะครับ at sign ข้างหน้านะครับ